รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของพลจัตวาเตเลเมีย ซึ่งเป็นบุตรชายของนายพลโบเมียนะครับซึ่งเสียชีวิตด้วยโควิด -19 เมื่อคืนที่ผ่านมา แล้วก็นายทหารระดับสูงของกะเหรี่ยงได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้ว2นาย จากโควิด -19 ไปติดตามกันครับ พลจัตวาเตเลเมียรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกลุ่มทหาร KNU KNLA PC หรือกลุ่มกะเหรี่ยงสันติภาพและก็เป็นบุตรชายของนายพลโบเมียอดีตประธานสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ได้เสียชีวิตลงเมื่อเวลา 22:30 น.ของวันที่ 3 สิงหาคม 2564 ตามเวลาในประเทศไทย หลังจากที่ป่วยด้วยโควิด -19 นานมาหลายวัน โดยพลจัตวาเตเลเมียนั้นได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับอาการป่วยก็ไม่ดีขึ้นจนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมื่อคืนวันที่ 3 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา พลจัตวาเตเลเมียอายุ 48 ปี เพิ่งเข้ามาดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด KNU KNLA PC หลังจากที่พลเอกทินหม่องอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เสียชีวิตลงแล้วก็ให้พลเอกก้อทอขึ้นเป็นตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ทำให้พลจัตวาเตเลเมียได้ขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับก็นับว่าเป็นนายทหารกะเหรี่ยงดาวรุ่งคนหนึ่งที่กำลังจะเป็นกำลังสำคัญของกะเหรี่ยงสันติภาพ KNU KNLA PC ขณะนี้โควิด -19 มีการระบาดในกลุ่มทหารกะเหรี่ยงทุกกลุ่มตามแนวชายแดนไทยตั้งแต่นายทหารระดับสูงลงไปจนถึงพลทหาร โดยก่อนหน้านี้ก็มีนายทหารกะเหรี่ยงระดับสูงเสียชีวิตจากโควิด -19 แล้วถึง2คนนะครับ เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 พลเอกซอโมเชผู้บัญชาการกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธโกทูบลอหรือ DKBA KKO ได้เสียชีวิตจากโควิด -19 ที่โรงพยาบาลทหารมิงกาลันดงในกรุงย่างกุ้งหลังได้เข้าไปรักษาตัวอยู่ระยะหนึ่งนะครับและล่าสุดคือวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 พันโทซอจอมินหรือโบกะตง ผู้บัญชาการกองพันที่ 3 กองกำลังพิทักษ์ชายแดน BGF ผู้ดูแลพื้นที่เมืองใหม่ช่วยโกโกก็ได้เสียชีวิตด้วยโควิด -19 วัย 62 ปีครับ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ